เรียบร้อยนะครับคุณต้น
ครับพี่
อ่าคุณต้นคุณปอคุณปอ
ก็ ครับ
ค่ะ
หลังจากที่พบตำรวจบกปอศ นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ทางตำรวจแนะนำว่าไงบ้างครับ
คือคือก็ให้ลงทะเบียน
ทางออนไลน์
ทางออนไลน์ไว้ก่อนนะครับส่งเรื่องแล้วก็บอกแนะนำให้ผู้เสียหายนั้นไป
อ๋อแนะนำให้เราแจ้งความ แจ้งความออนไลน์
ลงรายละเอียดทางลิงก์
อ่าลงในเว็บนะครับเพราะว่าเราทางคุณตำรวจมีเบื้องต้นก็คือจะยึดอายัดบัญชีก่อนนะ
เว็บเว็บ ค่ะ
อ่าอ่า
ครับ บัญชีที่ถูกโอนไป
อืม
นะครับเพราะว่าตอนนี้ บนออนไลน์นะครับมีแต่มิจฉาชีพทั้งนั้นนะครับแต่ละวันหนึ่งก็คดีหลายพันคดีอะครับผม
ครับ คือคือทางตำรวจบกปอศ แนะนำให้คุณต้นกับคุณปอเนี่ยที่เป็นผู้เสียหาย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ที่ถูกแอบอ้างใช่ไหมเอารูปไปแอบอ้างเปิดเพจอย่างนี้นะ
ครับ
เอ่อได้แจ้งความทางออนไลน์
ครับครับใช่ครับพี่
ค่ะ
ส่วนผู้เสียหายที่ถูกหลอกให้โอนตังไปอย่างเมื่อวานเนี่ยสองรายที่มาที่บ้านนะใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ครับครับเราก็จะส่งลิงก์ให้ไปลงไปกรอก
ตรงนั้น เอ่อตรงตรงตรงนั้นสองคนนั้นเขาก็จะแจ้งความท้องที่ที่
ครับ
ค่ะ
เขาโอนตัง
น่าจะใช่ครับ
ค่ะค่ะ
เอ่อในส่วนของเราเนี่ยเราแจ้งความออนไลน์แล้วเดี๋ยวทางตำรวจ อ่าทางแอดมินของเพจ นะ
ค่ะ
ไทยโพลิส
ครับครับใช่ครับ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ออนไลน์ดอท คอมเขา
ครับ
ใช่ค่ะ
จะประสานมาว่าให้เราทำยังไงบ้างต่อไป
ครับ ครับ
ค่ะ
เอ่อคุณคุณใบปอกับคุณต้น
ค่ะ
มีอะไรอยากจะเตือนสติ ประชาชนหรือคนที่ เอ่อคิดจะหางาน ไปไปไปช่วย เศรษฐกิจไม่ค่อยดีตรงเนี้ยเราอยากจะแนะนำอะไรบ้างที่ว่าเห็นเปิดรับสมัครเอางานไปพักที่บ้านเนี่ยของเราเนี่ย
คือคือถ้าเป็นลักษณะแบบแบบนี้ครับมองมองนะครับว่าการมัดจำ เสียค่าล่วงหน้าก่อนเสียต้องเสียเงินก่อนนะครับพี่มันผมมองว่ามันไม่ไม่ใช่อะครับแล้วยิ่งไปแพ็คที่บ้านเงี้ยทุกคนลองมาภาพตามนะครับว่าสินค้าของเขาเขามี
อืม
มันอาจจะมีมูลค่ามากกว่าเงินของคุณก็ได้
อืม
เขาผมเป็นผมอ่ะผมเป็นเจ้าของแบรนด์ผมจะส่งสินค้าไปให้แพ็คผมจะไว้ใจได้ไงอะครับใช่ไหมล่ะครับผมจ้างคนมาแพ็คที่บ้านไม่ดีกว่าเหรอครับพี่ใช่ไหมครับตามตามหลักความเป็นจริงเนาะนะครับผมผมอยากให้ทุกคนมีสตินิดนึง
อืม
นะครับผมแต่ว่าเรื่องการขายของออนไลน์จะได้จะมีอะไรนั้นก็อยู่ที่ท่านท่านจะเลือกท่านจะมีวิธีทำยังไงให้ลูกค้าซื้อท่าน
อ่า อืม
ถ้าท่านทำยอดขายหรือว่าลูกค้าสร้างฐานลูกค้าท่านเยอะมันก็สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้ท่านได้แต่ท่านต้องมีวิธีต้องมีสติครับทุกคน
อืม ครับ
อ่าแค่นั้นเองครับอยากให้ไตร่ตรองนิดนึง
อ่า
ค่ะ
นะครับเพราะว่าออนไลน์นะครับผมมันมันหลายอย่างที่
ครับ
ก็ที่เห็นนั่นแหละครับ
โอเค
นะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากฝากด้วยครับผมฝากด้วยครับ
ค่ะ